สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ สภาวะงดงามระดับไหนคะ เต็มร้อยนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันในกฎข้อที่แปดจากกฎ ยี่สิบห้า ข้อของความสำเร็จนะคะ หลังจากที่เราได้ตั้งเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำก็คือ เราก็จะต้องวางแผนอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าความลับของการก้าวหน้าก็คือการเริ่มต้นค่ะ ส่วนความลับของการเริ่มต้นก็คือการแบ่งงานให้ชัดเจนค่ะ ซึ่งการแบ่งงานให้ชัดเจนนั้นเราก็จะต้องทำด้วยวิธีการง่ายๆก็คือ เราก็ต้องวางแผนงานค่ะ แบ่งจากงานที่มันดูใหญ่ๆนะคะ อย่างเช่นมีคำพูดหนึ่งค่ะที่เขากล่าวว่า ถ้าหากว่าเราต้องการจะกินปลาตัวใหญ่ๆสักตัวหนึ่ง เรา เราจะกินมันได้ยังไงคะ สิ่งที่เราจะสามารถที่จะกินปลาตัวใหญ่ๆสักหนึ่งตัวได้นั่นก็คือ เราก็ต้องหั่นเป็นชิ้นๆใช่ไหมคะ หั่นซอยย่อยๆถูกไหมคะ เพื่อที่จากตัวใหญ่ๆนั้นมันก็จะเหลือชิ้นเล็กๆ เช่นเดียวกันกับเป้าหมายค่ะ ถ้าหากว่าเราพอเราตั้งเป้าหมายแล้วเรารู้สึกว่ามันใหญ่ แน่นอนถ้าเราทำให้มันสำเร็จเราก็จะต้องแบ่งเป้าหมายนั้นออกมาเป็นเป้าหมายเป็นส่วนย่อยๆ นั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องคิดค่ะ อันดับแรกที่เราจะต้องคิดก็คือ คุณจำเป็นจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อที่คุณจะทำให้ได้ตามเป้าหมายนั้น อันดับที่สองก็คือคุณจะต้องมีเงินออมเท่าไหร่ เพื่อที่คุณจะสามารถที่จะทำเป้าหมายนั้นได้ อันดับต่อไปก็คือคุณจำเป็นต้องมีทักษะเรียนรู้อะไรบ้าง เพื่อคุณจะได้นำไปทำในสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็คุณจะต้องมีวินัยในตัวเองอย่างไรบ้าง เรื่องบางเรื่องคุณอาจจะต้องทำทุกๆวัน เดินทุกๆก้าวเพื่อที่จะให้ไปถึงเป้าหมายที่คุณต้องการ ทีนี้เทคนิคง่ายๆก็คืออันดับแรก ก็คือคุณก็จำเป็นที่จะต้องเขียนทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ว่าถ้าคุณจะทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จนั้น มีความจำเป็นใดๆบ้าง เรื่องอะไรบ้างที่คุณจะต้องทำให้สำเร็จ เสร็จแล้วคุณก็กำหนดเวลาที่ชัดเจนไปเลยค่ะว่า คุณจะต้องทำสิ่งเหล่านั้นเมื่อไหร่ คุณจะลงมือทำเมื่อไหร่ แล้วต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะไปถึงเป้าหมายนั้น แล้วอะไรบ้างที่คุณจะต้องทำในแต่ละวัน อันนี้สำคัญมากนะคะ หลายคนพอตั้งเป้าหมายแล้ว พอรู้แล้วว่าจะต้องทำอะไร แต่ก็ไม่ได้เขียนแจกแจงรายละเอียดลงไปว่า ขั้นตอนที่เราจะต้องทำขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปจนถึงสิบ กว่าจะถึงวันที่เราสำเร็จนั้น เราจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน มันก็จะทำให้เราขาดการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง พอเราไม่ได้ทำลงมือทำในอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายของเรามันก็จะเลื่อนลอยขยับไปเรื่อยๆ อย่างเช่น CoachNa ยกตัวอย่าง สมมุติว่าคุณตั้งเป้าหมายว่าภายในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม คุณจะมีน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำ คุณก็อาจจะต้องเขียนลงมาเลยค่ะว่า คุณจะต้องออกกำลังกายทุกวันวันละ ยี่สิบ นาที คุณจะต้องลดปริมาณอาหารลงในแต่ละมื้อ อะไรต่างๆเหล่านี้ และนั่นก็คือสิ่งที่คุณวางแผนไว้แล้วว่า คุณจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน แล้วเมื่อถึงวันที่คุณกำหนด คุณก็จะต้องเริ่มลงมือทำนะคะ เพราะถ้าพอคุณลงมือทำ คุณก็จะได้รับผลตามระยะเวลาที่คุณกำหนดนะคะ ต่อไปก็คือคุณจะต้องวางแผนล่วงหน้าก่อน ที่จะถึงวันล่วงหน้าอย่างน้อยตอนหนึ่งคืนนะคะ คือถ้าตอนกลางคืนเนี่ยคุณได้ทำการวางแผนไว้แล้วว่า ในวันพรุ่งนี้คุณจะทำอะไร ก่อนที่คุณจะเข้านอน เมื่อคุณนอนหลับไปตัวจิตใต้สำนึกของคุณก็จะเริ่มกระบวนการค่ะ ช่วยคุณคิด แล้วก็ทำให้ทำให้คุณพร้อมที่จะเริ่มลงมือทำในวันรุ่งขึ้น ทุกๆอย่างเลยนะคะ ถ้าคุณคิดแล้วว่าพรุ่งนี้คุณจะทำอะไรตั้งแต่คืนนี้ แล้วคุณก็ได้เตรียมการไว้แล้วล่วงหน้าในสมองของคุณ พอคุณตื่นเช้ามาในวันรุ่งขึ้น คุณก็จะสามารถที่จะทำได้ทันที ไม่ต้องเสียเวลามานั่งคิดอีกแล้วค่ะว่าคุณจะต้องทำอะไร มันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติค่ะ เห็นไหมคะว่าการวางแผนเพื่อไปสู่เป้าหมายนั้นไม่ยากเลย คุณต้องใช้เวลานิดนึงในการนั่งคิดว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะลงมือทำไปจนถึงเป้าหมายของคุณ ถ้าหากคุณไม่รู้ คุณสามารถถามผู้รู้ได้ค่ะ ถามคนที่เขาเคยประสบความสำเร็จในเป้าหมายนั้นๆที่คุณต้องการจะทำ หรือคุณจะปรึกษาโค้ช อันนี้ก็คือความสำคัญ ถ้าหากคุณมีโค้ช โค้ชก็จะแนะนำคุณว่า ถ้าคุณตั้งเป้าหมายแบบนี้ คุณจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วโค้ชก็จะแนะนำคุณว่า คุณจะต้องวางแผนอย่างไร คุณถึงจะทำได้ไปจนถึงความสำเร็จ แล้วถ้าคุณติดปัญหาอะไร นั่นก็คือก็จะมีคนคอยตอบคำถามคุณ นี่ไงคะ คือความสำคัญของการมีโค้ชนะคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็คงจบกันแค่นี้ แล้วเราก็จะมาคุยกันใน อี พี ถัดๆไป เรายังมีกันอีกหลายๆกฎนะคะ กว่าจะไปถึงกฎที่ ยี่สิบห้า เพื่อที่เราจะนำเราไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็ติดต่อกัน ติดต่อ ติดตามกันใน อี พี ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ